ดวง
ค่ะ
แล้วเวลานอนเนี่ยนอนหงายไม่ได้นะต้องนอนคว่ำ
ทำไมอะคะ
ต้องนอนคว่ำ
เอาเดี๋ยวทับอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาบอกว่ามันเป็นโรคเขาบอกว่ามัน ภาษาแพทย์ที่เรียกอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเขาบอกว่าริดสีดวงแบบกลีบมะเฟือง
กลีบมะเฟือง
คือ ลำคือรูทวารมันบานแบะออกมาเป็นกลีบมะเฟืองแบบนี้เลยอะแล้วมันเป็นกลีบสองกลีบเหมือนกลีบมะเฟืองออกมาเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทรมานแล้วก็ทนอยู่อย่างนั้นเนี่ยไม่รู้จะทนเพื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเนี่ยไปผ่าตัดสุดท้ายเลยต้องผ่าตัดแล้วก็คุณหมอบอกว่า
ค่ะ
ไม่ควรทนขนาดนี้นะคะเพราะว่าตรวจแล้วคุณโชคดีที่ไม่เป็นมะเร็ง
ค่ะ
แต่ว่า พอคว้านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทำให้รูทวารมาเริ่มเทิ่มเลย
อืมค่ะ
คว้านทิ้ง
เขาบอกว่าการรักษา โรคริดสีดวงทวารเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับการรุนแรงของโรคแล้วก็ขึ้นอยู่กับระยะที่เป็นถ้าเป็นระยะที่1หรือ2เนี่ยค่ะสามารถ ทำตามคำแนะนำของแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วก็รับประทานอาหารที่มีกากใยสูงเนี่ยถ้าทำแบบนี้เป็นประจำนะคะก็จะหายได้ภายใน1หรือ2อาทิตย์แต่ถ้าเป็นระยะที่2ที่3เนี่ยค่ะจะใช้การรักษาโดยวิธีการปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์แล้วก็ใช้ยารักษาร่วมด้วยนะคะเขาบอกว่ามียาทาเหมือนกันค่ะเป็นชนิดแบบสอด
อืม
มี2แบบด้วยนะกันนะคะ
นะครับวิธีการรักษาในฤทธิ์สีดวงนะคะอันนี้เป็นยาทาใช่ไหมอันนี้เป็นยาสอด
อ่า ค่ะ อันนี้เป็นวิธี อันนี้รู้สึกจะเป็นวิธีการ
อ๋อนี่ไงจะเล่าให้ฟัง
นวัตกรรมการรักษาค่ะผ่าตัด
โอ้ยตายแล้วเห็นเครื่องมือนี้เพิ่งรู้เดี๋ยวรับสายก่อนรับสายก่อนเอาผ่าตัด
ผ่าตัดค่ะ
อย่างนี้จะเล่าให้ฟังนะพี่เนี่ยอย่างที่พี่ใครๆก็รู้นะคะว่า 3-4 เดือนที่แล้วนะพี่เนี่ยจะต้องไปเข้ารับการผ่าตัดเพราะว่าลำไส้เนี่ยมันมีแผลแต่ต้องมันมีแผลแตกต้องเย็บ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
และปรากฏว่าคุณหมอเนี่ยเอาอะไรก็ไม่รู้เข้าไปในรูทวารพี่แล้วก็ถ่างแล้วก็เอาเครื่องมือสอดเข้าไปในทางรูทวารนะเพื่อผ่า
ค่ะ คงจะเป็นอีกเครื่องนี้หรือเปล่าคะ
พี่ว่ามันใหญ่กว่านี้ป่ะเพราะหมอขีบของพี่ด้วยอ่ะ
ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังว่าขีบเป็นรูปดาวเลยอ่ะ
<laughs>
เออ
ค่ะ
นะคะ
เขาบอกว่าการรักษาวิธีผ่าตัดเนี่ยค่ะจะใช้ในผู้ที่เป็นระยะที่3หรือที่4
อืม
ค่ะ แล้วก็เป็นทั้งภายนอกและภายในพร้อมกัน
นะคะ
ก็คือจะต้องใช้เครื่องเนี้ยเป็นเครื่องในการช่วยผ่าตัด
เออ
หรือว่าจะใช้ยางรัดได้
ใช้ยางรัด
ใช่แต่ว่าแต่ต้องเป็นยางชนิดพิเศษนะคะ
ไม่ใช่หนังยางหนังกระติกมัดถุงแกงที่คุณจะไปมัดเองไม่ได้นะคะ
จะต้อง ค่ะ
มันจะต้องใช้ยางของแพทย์และจะต้องสะอาดจริงๆแล้วก็มีวิธีและการรัดด้วย
ค่ะ ค่ะแต่แล้วเขาบอกว่าจะผ่าตัด อย่าให้ถึงขนาดว่ามีโรคแทรกซ้อนก่อนเราถึงจะไปผ่าตัด
อืม
ให้รู้เมื่อเราเป็นระยะที่3เนี่ยก็ควรจะไปพบแพทย์ได้แล้วอย่าให้มีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นเลยค่ะ
โอ้ยระยะแรกก็ไปเถอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการที่ว่าเราเป็นอะไรหนักๆแล้วเนี่ยค่ารักษามันแพงการเป็นอะไรใหม่ๆเข้าไปหาหมอใหม่ๆพอมันเริ่มเป็นโรคอะไรเนี่ยเราอาจจะใช้ยาปฏิชีวนะหรือว่ายาที่เรากินทั่วๆไปเนี่ยรักษาได้นะคะ
ค่ะ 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 เขาบอกว่าหลักปฏิบัติง่ายๆสำหรับผู้ที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะคะหนึ่งเลยนั่นก็คือการดื่มน้ำ
อืม ค่ะ ห้าม ห้ามอัดถั่วดำด้วย
ห้ามมาดื่ม อันนั้นก็ด้วยจะได้ไม่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคริดสีดวงนะคะแต่อันนี้คือผู้ที่เป็นแล้ว
อืม
ไม่ใช่ว่าทำแล้วจะหายแต่ทำแล้วจะช่วยลดอาการของโรคมีความรุนแรงทุเลาน้อยลง
อืม
ค่ะนั่นก็คือการดื่มน้ำมากๆนะคะวันละ6-8แก้วหรือมากกว่านั้นได้ยิ่งดีค่ะ
ค่ะก็ดื่มตลอดเห็นไหมพี่อ้วนจะกินน้ำตลอดมานั่งเนี่ยชั่วโมงครึ่งนี่ก็ต้องมี3แก้ว4แก้วนะเป็นคนชอบกินน้ำมันจะทำให้ผิวเราไม่แก่แล้วก็ระบบภายในมันโดนชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปตลอด
ค่ะ ค่ะ
ลองสังเกตดูนะคนที่ร่างกายสะอาดสะอาดแต่เวลาฉี่เนี่ยจะไม่เหม็น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ว่าร่างกายสกปรกสกปรกหรือว่านานๆกินน้ำแก้วเวลาฉี่เนี่ยจะเหลืองข้นแล้วก็ กลิ่นมันจะฉุนกลิ่นฉี่นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ให้รับประทานอาหารที่มีกากใยสูงๆนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ระคายเคืองกระเพาะอาหารเช่นอาหารรสจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดประมาณนี้
อืม
แล้วก็ต้องรักษาสุขอนามัยเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายให้ดีๆด้วย
อืม
ค่ะแล้วก็ดูแลการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะหลีกเลี่ยงการยกของหนักค่ะแล้วก็ฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลานะคะอย่านั่งขับถ่ายนานๆ <laughs> ค่ะ
อืม ทรมานมากนะคะการที่ว่าจะต้องผ่าตัดอะไรทางก้นทางรูทวารเนี่ยเพราะว่ามันจะต้องระบบมันจะต้องขับถ่ายตลอดทุกวันไงมันจะต้องถ่ายอุจจาระไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าเกิดมันเป็นหนูเชื่อไหมตอนหลังตอนที่ว่าแผลที่เขาคลิปพี่นะคุณหมอคลิปพี่นะ
ค่ะ
ผายลมยังเจ็บแทบตายเลย ผายลมนี่โอ้
ค่ะ
น้ำตาไหลเลยนั่งทำงานอยู่คือมันยังไม่หายมากใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่หายมากไปนั่งจัดรายการนะคะทางช่องหมายทีวีนะ
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีแล้วเราต้องกินยานี่ไงแก้อักเสบไงแล้วพอกินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ท้องอืดพอท้องอืดเสร็จปุ๊บนั่งจัดรายการเนี่ยขับเลิฟ
ค่ะ <laughs>
ผายลมไม่ไหวขอเบ่งนิดนึงแต่ว่าเบ่งในรายการเลยมันเดินออกมาไม่ไหวไงเบ่งเชื่อไหมเจ็บเกือบตายเลยแผลที่มันปริเนี่ย
ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บนั่งอยู่ในรายการน้ำตาไหลค่ะ ไม่ใช่ซึ้งรายการขับเลิฟความรักนะคะแสบ
<laughs> แสบตูน แล้วบอกว่าให้หลีกเลี่ยงเสื้อใส่เสื้อผ้าที่คับเกินเช่นกางเกงที่คับเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลีกเลี่ยงด้วยแล้วก็
อืม อ่ะ
ไม่ควรอยู่ในที่ร้อนๆเป็นเวลานานๆน่าจะทำให้ตรงนั้นคนที่เป็นแล้วอาจจะอับไงคะ
เพราะอะไรคะ เส้นเลือดขยายอับด้วยอืม
ใช่ค่ะเขาบอกว่า เมื่อมีอาการหรือว่าคลำไปพบว่ามีก้อนเนื้อก็ให้รีบไปปรึกษาแพทย์หรือพบคุณหมอเลยจะได้รับคำแนะนำอย่างใกล้ชิดค่ะ
อืม ถ้ามันเป็นนิดๆเนี่ยมารักษาได้นะริดสีดวงเนี่ยนะคะไม่ควรนิ่งนอนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาการของโรคนะคะก็จะมีอาการปวดแล้วก็มีอาการเลือดออกนะคะแล้วก็
อืม
อาจจะมีมูกบริเวณปากทวารหนักแล้วก็คันด้วย
อืม
ค่ะ
นะคะระวังด้วยใครมีอาการคันๆตรงบริเวณขอบทวารหนักนะคะหรือว่าเวลาขับถ่ายมันจะมีมูกขาวๆออกมาด้วยปนเปื้อนมากับอุจจาระลองสังเกตดูนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ถ้ามันมีแบบนั้นก็ต้องระวังตัวนะคะรีบไปหาหมอ
ค่ะ
หลายๆคนเขาว่าอย่างนี้นะคะเขาคือคนโบราณเขาว่าอย่างนี้นะอุจจาระเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้ว่าเราเป็นโรคหรือว่าเราสุขภาพดี
สุขภาพดีหรือเปล่าค่ะ
ถ้าเกิดว่าอุจจาระไปเสร็จปุ๊บจะจ่อมลงไปแล้วเนี่ยมันจมน้ำ นะคะนั่นแสดงว่าอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บแต่ถ้าเกิดว่าจ่อมลงไปแล้วมันลอยขึ้นมาเลยเนี่ยถือว่าสุขภาพดีนะคะอันนี้เป็นการสันนิษฐานเบื้องต้นแต่พี่ก็คิดว่ามันเป็นไปได้นะถึงพูดเพราะว่าคนที่ว่าอุจจาระลอยนะแสดงว่ากากใยอาหารเยอะและระบบขับถ่ายเนี่ยมันไม่มีเมือกไม่มีอะไรหนักๆออกมาด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ
เขาบอกว่าควรไปพบแพทย์ตอนไหนนะคะเมื่อเป็นโรคริดสีดวงทวารเขาบอกว่าถ่ายออกมาเป็นเลือดจำนวนมากนะคะหรือว่า
ค่ะ อืม
ถ่ายแล้วก็เป็นเลือดทุกวันติดต่อกัน7วันค่ะ
อืม
แล้วก็มีอาการเจ็บปวดที่ทวารหนักนะคะหรือมีก้อนติ่งเนื้อโผล่ออกมาค่ะ
อืม
ค่ะหน้าตาซีดเซียวน้ำหนักลดนะคะ เป็นดีซ่านหรือว่าท้องบวมตัวเหลืองค่ะ
อืม
พบในคนอายุ 35-40 ปีนะคะแล้วก็มีความวิตกกังวล
อืม นะคะ
ค่ะ
พี่เนี่ยนะหนูนะพี่จะเป็นคนตรวจร่างกายตลอดเลยนะเป็นคนที่ว่าปีหนึ่งจะต้องเข้าไปเช็ค
ค่ะ ค่ะ
ตลอด สุดท้ายเลยเนี่ยไปเช็คมะเร็ง
ค่ะ
ไปต้องเช็คมะเร็งด้วยนะตอนมีเลือดออกทางทวารหนักก็ต้องเช็คมะเร็งว่าเป็นไหมการเช็คมะเร็งเดี๋ยวนี้เธอรู้ไหมว่าเขาทำไง
ค่ะ ทำยังไงคะ
เขาจะฉีดสารบางอย่างเข้าไปในเส้นเลือดเราแล้วพอเสร็จปุ๊บเอาเราเนี่ยเข้าไปนอนในอุโมงค์แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยในอุโมงค์ที่ว่าเป็นเครื่องใหญ่ๆพอเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมองเห็นแล้วว่าในตัวเราทั้งตัวเนี่ยมีเซลล์มะเร็งไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เสียเงินไปทั้งหมดเกือบ200,000นะการเช็คครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ใครที่ไม่อยากจะเสียเงินเยอะๆอย่างเงี้ยรีบดูแลตัวเองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเพราะไม่อย่างนั้นพอคุณแก่ตัวมาแล้วคุณจะต้องไปเสียเงินว่าเป็นนู่นเป็นนี่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนนะคนจนก็มีความสุขเพราะว่าไม่เป็นโรคอะไรเลยไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินมากมายคนรวยเนี่ยรวยเงินล้นฟ้าเลยแต่เป็นมะเร็งก็ไม่มีไม่เป็นโรคนู่นโรคนี้ไม่มีความสุขนะ
ค่ะ
ปวดหัวเข่าอย่างเดียวยังไม่มีความสุขแล้วจะไปไหนก็โอ้ยไปไม่ได้มีเงินก็ต้องนั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านหรือโรงพยาบาลไม่มีประโยชน์เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะอ้าว
ค่ะ
เราจะเฉลยแล้วนะคะ ว่าใครที่
มาแรนดอมกันดีกว่าว่าใครได้
เดี๋ยว คนที่ได้รางวัลนะคะเป็นชุดกระชับสัดส่วนเป็นของกางเกงเอวสั้นนะไม่ใช่เอวสูงนะคะเป็นเอวสั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
แก้ปัญหาเรื่องสะโพกหย่อนยานต้นขาใหญ่เซลลูไลท์เยอะนะคะหน้าท้องอูนูนออกมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
น้องอ้อมอ่านเลย
ค่ะ
คนที่เป็นแฟนประจำด้วย
เป็นแฟนประจำนะคะเขาส่งมาว่า ผัวหน้างอบ่นว่าดูแต่พี่อ้วน
<laughs> อันนี้ส่งมาหลายวันแล้วนะจำได้นะคะ
ค่ะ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 เราแรนดอมขึ้นมาเป็นถ้าดูอยู่ก็ให้โทรกลับมาด้วยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์นะคะเขาบอกว่า089นะคะ953
ค่ะ
9025เขาบอกผัวหน้างอบ่นว่าดูแต่พี่อ้วนคนนี้ได้รับรางวัลนะคะถ้าดูอยู่โทรเข้ามาหน่อย
ค่ะ ค่ะ โทรเข้ามาร่วมพูดคุยกันหน่อยดีใจไหมคะอะไร
ถ้าไม่อยู่ไม่ให้ดีไหม
ถ้าไม่อยู่ไม่ให้ ถ้าไม่โทรกลับมาเราไม่ให้นะ
ผัวดูอยู่
ค่ะ
ผัวบ่นว่าหน้างอดูแต่พี่อ้วน
ดูแต่พี่อ้วน
นะคะอ่ะเรามาอ่าน SMS กันมั่งนะคะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าอยากให้คุยเรื่องไข้เลือดออกนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พูดเรื่องอาการนอนไม่หลับด้วย
ค่ะ
เขาบอกว่าการนอนไม่หลับเนี่ยมันอยู่ที่สภาวะจิตใจระบบความเครียดด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็การกินอาหารนี่ก็จะช่วยด้วย
ค่ะ
คนที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะพี่บอกเลยว่ามันจะต้องมีน้ำมันในกลุ่มกาบ้าเข้าไปในตัวเยอะๆเช่นสารสกัดจากพวกธัญพืช
อืม ค่ะ
ใครกินข้าวโพดกินถั่วกินงาบ่อยๆพวกนี้มันจะมีน้ำมันชนิดหนึ่งที่ทำให้เรานอนหลับสบาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะนอนหลับสบายอันนี้กล้าท้าการันตีเลยนะลองกินน้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวของรีเทิร์นดูสินะคะเอากินสัก2